ข้อ ยี่สิบสาม ถ้า x เท่ากับ รูทสองบวก รูทสาม ส่วนด้วย รูทสองลบ รูทสาม และ y เท่ากับ รูทสองลบ รูทสาม ส่วนด้วย รูทสองบวก รูทสาม แล้ว x ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวก y ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าใด สังเกตว่า y เท่ากับ รูทสองลบ รูทสาม ส่วนด้วย รูทสองบวก รูทสาม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x นะคะ ดังนั้น ได้ x y เท่ากับ x คูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วน x ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง x ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวก y ยกกำลังสอง ก็เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ สี่ คูณหนึ่ง บวก y ยกกำลังสอง หนึ่ง มาจากแทน x y เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ก็จะเท่ากับ x แทน x เท่ากับ รูทสองบวก รูทสาม ส่วนด้วย รูทสองลบ รูทสาม นะคะ ก็จะได้ รูทสองบวก รูทสาม ส่วนด้วย รูทสองลบ รูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสี่ บวกกับเหมือนเดิมค่ะ แทน y จากที่โจทย์ให้มานะคะ จะได้ รูทสองลบ รูทสาม ส่วนด้วย รูทสองบวก รูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับทำให้ส่วนไม่ติดรูทนะคะ ก็จะได้รูทสองบวกรูทสาม ส่วนด้วยรูทสองลบรูทสาม คูณรูทสองบวกรูทสาม ทั้งเศษและส่วนค่ะ เพื่อทำให้ส่วนหายไป เพื่อทำให้ เอ่อ รูทหายไปนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสี่บวก อันนี้ก็ทำให้ส่วนรูทหายไปด้วยนะคะ โดยการ คูณ รูทสองลบรูทสาม ทั้งเศษและส่วน ก็จะเท่ากับ สองบวกสอง รูทหกบวกสามส่วนด้วยสองลบสามทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับสองลบสองรูทหกบวกสามส่วนสองลบสามทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ลบสี่ค่ะ ก็จะเท่ากับห้าบวกสองรูทหกยกกำลังสองบวกห้าลบสองรูทหกทั้งหมดยกกำลังสองลบสี่เท่ากับยี่สิบห้าบวกยี่สิบรูทหกบวกยี่สิบสี่บวกกับยี่สิบห้าลบยี่สิบรูทหกบวกยี่สิบสี่แล้วก็บวกสี่ค่ะ ลบสี่นะคะ ซึ่งเมื่อคิดออกมาจะได้เท่ากับเก้าสิบแปดลบสี่เท่ากับเก้าสิบสี่ ข้อนี้ตอบเก้าสิบสี่ค่ะ